อี แปดห้า ห้าร้อยจ้า จ้า สวัสดีครับ ท่านใดที่มองหารถยนต์ เอส ยู วี ครับที่สวยใสระดับนางฟ้าครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผมคันนี้ครับ Honda crv ครับสุดยอด signature ของอุดรรถบ้านเราเลยครับขายดีเป็นเบอร์หนึ่งของเราเลยครับผมคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับรหัสตัวถังห้าแปดแปดครับสภาพสวยจัดจริงๆครับใสปิ๊งปิ๊งทั้งคันเลยครับรถบ้านสภาพดีมากครับการขับขี่เยี่ยมระดับน้องๆป้ายแดงครับขับดีแน่นปึกฟิตแน่นทั้งคันครับผม และพิเศษสุดอีกอย่างครับคันนี้ใช้น้ำมันเบนซินได้ทุกประเภทครับใช้ อี แปดห้า เติม อี แปดห้า ได้เลยนะครับประหยัดกว่าปกติถึงลิตรละเจ็ดบาทกว่าเลยนะครับท่านใดมองหาอยู่ครับไม่ควรพลาดนะครับติดตามชมครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับสภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยครับ และเรายังมีบริการ Delivery ด้วยนะครับผมจัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ นอกจากนั้นแล้วครับ เรายังรับซื้อรถยนต์สภาพดีครับรถบ้านสภาพดีทุกคันทุกรุ่นทุกราคาครับเก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับให้ราคาสูงสุดเลยนะครับผม โอเคครับไม่ควรพลาดนะครับติดตามชมรถรถยนต์นางฟ้าคันนี้ได้เลยครับผม คันนี้ครับเป็นรถยนต์ Honda crv ครับผม สองจุดศูนย์ อี i-VTEC ครับ นี่ครับสวยใสปิ๊งปิ๊งครับนางฟ้าคันนี้ครับจากจังหวัดราชบุรีครับกราบขอบพระคุณท่านเจ้าของรถด้วยนะครับที่ส่งมอบรถคันนี้ให้ครับ สภาพงดงามสุดๆครับเดิมๆใสๆเลยนะครับผม งดงามมากครับ เป็นรุ่นท็อปสุดครับขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม สองจุดศูนย์ E i-VTEC ครับปี สองพันสอง ครับหรือ สองห้าสี่ห้า ครับ นางฟ้าคันนี้ครับงดงามมากๆเลยนะครับสีสันสวยเลยนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับ สภาพสีผมตีให้อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะครับ สวยงามครับผมเล็กๆน้อยๆครับไม่ต้องเก็บเลยครับผมผมไม่ได้เก็บสีเลยนะครับรถคันนี้ครับ สภาพตัวถังเดิมบางสนิททั้งคันครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนนะครับนี่ฮะสวยงามมากๆครับนี่โลโก้ของเขานะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมที่ฝาครอบยางอะไหล่นะครับ crv โฉมนี้ครับ เอส ยู วี เบอร์หนึ่งของเราเลยครับ อุดรรถบ้านเราขายดิบขายดีเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับผม ผมนิยมชมชอบความคุ้มค่าคุ้มราคาของรถยนต์รุ่นนี้มากๆครับ รถไซส์นี้ครับในราคาแสนกว่าบาทครับ งดงามแบบนี้บอกเลยครับ สภาพแบบนี้หายากจริงๆครับ สวยงามมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ บันดงบันไดมาพร้อมสับเลยครับผม นี่ฮะสปอยเลอร์อะไรมาครบทุกอย่างครับ สีสันสวยเงาวับเลยนะครับผม นี่ครับ ดูเลยนะครับ สวยงามเลยฮะ สภาพส่งสภาพสีนี่ ตัวถังนี่บางทั้งคันครับ ดูเลยฮะ ไม่มีคลื่นเลยนะครับ นี่สวยงามครับผม ล้อมงล้อแม็กเดิมๆครับ ยางนี่สวยสภาพดีครับผมยางบิดโตนครับ นี่ปี สองพันสิบเก้า ครับโชว์ดูดอกเลยนะครับ นี่ดูดอกชัดๆฮะ ดอกยางเนี่ยยังหนาเต็มอยู่เลยนะครับผมดอกลึกเลยนะครับ ขับขี่นุ่มเงียบ การขับขี่สุดยอดมากครับ ระดับน้องๆป้ายแดงนะฮะคันนี้ครับ แน่นปึกทั้งคันครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างไม่ต้องห่วงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ และใช้น้ำมัน อี แปดห้า ได้เลยนะครับผม ติดตั้งระบบ ซูกาเฟก อี แปดห้า ให้ไปเลยครับ คันนี้ครับ เติมเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์อะไรได้ทุกชนิดครับ และ อี แปดห้า เติมได้เลยครับ ประหยัดกว่าปกติลิตรละ เจ็ด บาทกว่าๆเลยฮะ คันใดได้ไปนี่สุดคุ้มแน่นอนครับ คันนี้ครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ มาชมความงดงามในห้องโดยสารกันเลยครับ นี่ครับ รถอายุขนาดนี้ครับ ชมห้องโดยสารเลยครับ สวยใสปิ๊งมากๆเลยนะครับผม ดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับ เลขไมล์ครับ วิ่งมาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลครับผม ว้าวๆเลยนะครับ ไมล์สวยๆ ไมล์น้อยๆ จากเจ้าของเลยนะครับ สภาพเยี่ยมเลยนะครับ ไมล์น้อยด้วยใช้งานมาไม่หนักเลยนะครับ ตัวท็อปสุดครับ แอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส ครับ นี่ครับ ดูเลยนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ผมเกียร์ออโต้ครับ crv ไม่มีเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ ดูเลยนะครับ ความสวยงามครับผม พวงมาลัยสภาพเดิมๆครับ มีริ้วรอยการใช้งานมาบ้างครับ นี่ฮะ ชมชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับ ถือว่าสวยจัดว่าสวยนะครับ ในรถอายุขนาดนี้รุ่นนี้เลยนะครับผม บางคันโซมนี่ดูไม่ได้เลยนะครับ เราคัดแต่รถสวยๆมานะครับ รับรองครับ นี่ฮะ ดูเลยครับ แป้นสวิตช์ครับผม แผงประตูแผงประตูครับ สวยงดงามมากครับ นี่ ดูเลยนะครับ สภาพเบาะครับ สวยปิ๊งเลยนะครับ ดูเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห สภาพเยี่ยมๆแบบนี้ครับ รถ เอส ยู วี ในราคาแสนกว่าครับผม นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับ อุดรรถบ้านเราคัดมาจริงๆครับ นี่ครับ signature ของเราเลยนะครับผม ใครได้รถ crv ของเราไปบอกเลยครับ ประทับใจทุกคันครับ ทุกท่านที่อุดหนุนไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ครับ จำนวนเยอะมากๆครับ รุ่นนี้ชอบขายมากครับ เพราะผมชอบเป็นการส่วนตัวฮะ ตอนแรกก็ซื้อมาใช้ในครอบครัวครับ ต่อมาก็เอามานำเสนอให้กับทุกท่านครับ หวังว่าจะชอบในแบบเดียวกันนะครับ นี่ครับ สุดยอดฮะสะอาดสะอ้านสุดๆครับ รถคันนี้ครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูคนขับกันเลยครับ ประตูหนักแน่นนะครับผมไม่หลวมไม่ตกใดๆเลยนะครับ นี่แผงประตูใสๆเลยนะครับ ดูฮะแผงสวิตช์ครับ มาดูกระจกไฟฟ้ากันนะครับ ทดสอบเลยครับ อ่า ระบบไฟฟ้าคันนี้ครับ สมบูรณ์นะครับผม นี่ครับใช้งานได้หมดครบทุกสิ่งอย่างนะครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์เลยนะครับผม นี่ครับ สวยๆงดงามแบบนี้ครับ ตรงพวงมาลัยนี่ก็จะมีริ้วรอยใช้งานมานิดนึงนะครับผมนี่ครับเป็นเรื่องปกติครับ ถือว่าสวยเลยนะครับผมไม่โทรมนะครับ นี่ครับ เล็กๆน้อยๆครับ หรือจะให้ผมแถมปลอกอ่าหุ้มพวงมาลัยให้บอกเลยนะครับนี่บอกได้เลยนะฮะไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับ มีแถมให้นะครับ เลขไมล์ครับสองแสนหนึ่งฮะไมล์สวยๆเลยนะครับผม นี่ครับ น้ำมันอาจจะแดงนิดนึงนะฮะแต่เออ crv นี่น้ำมันมันจะเตือนเร็วนิดนึงฮะดูฮะเข็มมันยังไม่ตกมากเลยยังไม่ถึงขีดแดงเลยนะครับ ดูฮะ นี่ครับ เข็มน้ำมันนะฮะมันเตือนเร็วครับผมวิ่งได้อีกยาวนะครับ อย่างน้อยก็ห้าสิบโลครับ นะครับ เมื่อไฟน้ำมันเตือนนะครับ ดูเลยนะฮะ คอนโซลสวยใสเลยนะครับ วิทยุมาเดิมๆครับแอร์เย็นเพลงเพราะฮะแอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะครับ เครื่องส่งเครื่องเสียงมาเดิมๆครับ ฟังดีเลยนะครับผม นี่ฮะภายในครับนี่สวยๆแบบนี้ครับ ดูกันแบบซูมๆครับผม นี่ฮะ ปิ๊งมากๆเลยนะครับ ดูเลยนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ งดงามมากเลยนะครับผม นี่ครับ ฮะตะคงตะข่ายนี่ไม่มีขาดไม่มีโทรมครับ บางคันนี่ไม่เป็นแบบนี้นะฮะ ดูเลยนะครับผม เราคัดแต่รถสวยสภาพดีนะครับผมอุดรรถบ้านครับ เรียกได้ว่าท่านเอาไปใช้งานได้เลยครับผม เติมน้ำมัน อี แปดห้า ใช้แบบประหยัดประหยัดได้เลยนะครับนี่ครับรถของเราไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับ อ่าว้าวๆเลยครับ สุดยอดมากครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูหน้าซ้ายกันบ้างนะครับ หนักแน่นครับ ไม่มีหลวมไม่มีตกนะครับ ประตงประตูครับ รถบอดี้สวยใส ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดทั้งคันครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ นี่ฮะ แอร์แบ็กคู่นะครับ เบรก เอ บี เอส ครับ ตัวTOPสุดนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม full time ครับ คันนี้นี่ขับพุ่งดีมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวมีทดสอบการขับขี่ท้ายคลิปด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำมัน อี แปดห้า กันนะฮะ ขับเยี่ยมมากๆเลยนะครับ สุดยอดเลยฮะ แน่นปึกเลยฮะ เครื่องยนต์นี่พุ่งดีครับผม ไม่มีปัญหาเรื่องวาล์วเวอร์อะไรทั้งสิ้นครับ ภายในสวยจัดแบบนี้ครับ ผมก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะบรรยายความสวยอะไรมากครับผม ให้รูปบรรยายไปด้วยครับ บรรยายด้วยภาพอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ใสๆจัดๆเลยนะครับ ดูเลยฮะ น่าใช้งานมากนะครับ เบาะนี่พับได้นะครับ พับได้สองจังหวะครับผม อ่า เดี๋ยวสาธิตให้ดูครับ ดูนะฮะ นี่ครับ นี่จังหวะแรกจะพับมาแบบนี้ครับ จังหวะที่สองจะดึงฮะ จะมีตัวดึงอยู่นะครับ นี่ครับผม พลิกแบบนี้ครับ อเนกประสงค์มากๆครับ ใช้งานขนข้าวขนของได้ ค้าขายได้ ทำ เอส เอ็ม อี ได้ เปิดทงเปิดท้ายได้หมดนะครับ บรรทุกของบรรทุกคนได้หมดครับ รถอเนกประสงค์ครับผม นี่ครับ ท่องเที่ยวหรือใช้งานนะฮะ ดีหมดทุกอย่างครับ perfect ครับ ให้ดูยางกันอีกทีนะฮะ ยางสวยๆ ใสๆเลยนะครับ ดูเลยครับ ดอกชัดเจนแบบนี้ครับ ติดโตนปีสิบเก้า สองพันสิบเก้า ครับ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางเลยครับผม โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันต่อเลยนะครับ ด้านท้ายนี่ดูยังไงก็รู้ครับว่า Honda crv นะครับ เป็นเอกลักษณ์สุดๆครับ นี่ครับ ไฟท้ายนะครับ แบบนี้ครับ นี่ สวยงามครับผมดูเลยครับ สวยๆ ใสๆนะครับ ไฟธงไฟท้ายนะครับ ดูฮะ มีสปอยเลอร์มาด้วยครับ มีเสน่ห์มากๆครับ รถคันนี้ครับผม นี่ฮะ ดูเลยนะครับ ฝาครอบยางอะไหล่ครับผม สวยงามครับ ไฟท้าย สวยปิ๊งจริงครับผม นี่ครับ เปิดประตูกันเลยครับ นี่เปิดบานสวิงนะครับ เอกลักษณ์ของเขาครับ crv Gen สอง ครับผมนะครับ รุ่นต่อไปนี่ไม่เปิดแบบนี้แล้วนะฮะ อ่า สวยงามมากครับ รถเดิมๆหมดจดทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมนะครับ สวยเดิมหมดครับผม นี่ครับ รถชนไม่เอามาขายนะครับ รถชนยินดีรับคืนเลยนะครับนี่สวยงามครับดูเลยนะครับน็อตน็อตนี่ไม่เคยแกะฮะน็อตไม่ขยับครับผม ตรงนี้ครับ ดูเลยนะครับเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับ เบาะนี่พับได้แบนราบทั้งสองฝั่งนะครับพลิกได้ด้วยนะครับ ขนข้าวขนของได้เลยฮะสวยงามสะอาดสะอ้านเลยครับกว้างขวางมากครับผม รถอเนกประสงค์ที่น่าใช้ในราคาเบาๆเลยนะครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ภาษีนะครับสิบสองมิถุนายนนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต่อให้ได้เลยนะครับผมหรือจะให้เป็นส่วนลดครับไปต่อเองก็ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับ ปีละพันกว่าบาทนะครับภาษีครับผม มาดูเลยนะครับมาดูหน้าตาความหล่อกันเลยครับผมหล่อใสแบ๊วแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดูเลยครับผม ไฟหน้าไฟตาสวยใสเลยนะครับ นี่ครับสวยปิ๊งเลยครับเส้นสายฮะคิ้วโครเมียมนะครับดูเลยครับ นี่ฮะชัดๆครับผม กันชนโครเมียมนี่ฮะนี่คิ้วโครเมียมนะครับ สวยมากครับ นี่ครับ ไฟหน้าไฟตานะครับ นี่น้ำแอร์ดูเลยฮะหยดติ๋งๆเลยนะฮะ นี่ครับ แอร์เย็นฉ่ำฮะเย็นเฉียบทั้งคันครับน้ำแอร์ระบายดีครับไม่มีตันนะครับ ดูเลยครับผม ห้องเครื่องครับสวยเดิมสนิทครับผมเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดเลยนะครับนี่ครับ ดูเลยนะครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนครับ น็อตนะฮะฝาก็น็อตแก้มซ้ายขวานี่ไม่มีขยับนะครับผม นี่ครับ ดูเลยนะครับเดิมๆฮะนี่เพจอยู่นี่นะครับนี่เพจครับ ดูเลยครับ นี่ครับน็อตสวยๆเลยครับผมสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับที่เห็นเป็นสีเหลืองๆนี่ไม่ใช่คราบสกปรกนะครับ เป็นคราบกันสนิมครับจากโรงงานนะครับนี่ฮะ มีพ่นกันสนิมมาด้วยนะครับนี่ฮะตอนตั้งแต่ซื้อรถมาเลยนะครับคราบยังอยู่เลยนะครับผม กันสนิมนะครับนี่ฝากระโปรงเดิมบางไม่เคยเคาะเลยนะฮะ สติกเกอร์ชัดเจนมากครับ สวยงามเลยนะครับผมนี่ครับ รถชนไม่เอามาขายแน่นอนนะครับ นี่ครับฟังเสียงเครื่องเลยนะครับเครื่องยนต์ครับผม สองพัน ซีซี i-VTEC ครับฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินเบาเสียงเพราะมากครับไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดนะครับ พัดลมไฟฟ้าทำงานเสียงพัดลมไฟฟ้าทำงานปกติหมดครับ ตัดต่อปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูฮะดูน้ำแอร์เลยนะฮะหยดติ๋งๆเลยนะครับ นี่ฮะดูท่อแอร์ฮะ น้ำแอร์โอ้ย หยดติ๋งๆเลยครับนี่ห้าแปดแปดนะครับตัวท็อปสุดครับ ชัดเจนมากครับผม ตัวท็อปเลยครับ สวยงามมากๆครับผม รถคันนี้ครับมีเสน่ห์สุดๆนะครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะฮะ อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวเรามีทริปทดลองขับกันต่อครับเดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันด้วยครับนะฮะ ดูกันให้จบดูกันให้ครบจบทุกกระบวนความนะครับ สวยงามจริงๆครับผม มีเสน่ห์มากๆการขับขี่ยอดเยี่ยมน้องๆป้ายแดงนะครับ มีตำหนิสีเล็กน้อยนะครับนี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับดูครับบริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะชัดๆนี่บริเวณแค่นี้เองนะฮะนี่ฮะ แทบดูไม่ออกเลยนะครับนี่ตำหนินะครับ มีจุดนี้นะครับแล้วก็มีสี ตามคิ้วเนี่ยฮะนิดๆหน่อยๆครับสภาพสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับ นะครับสวยทั้งคันเลยนะครับผมผมไม่ได้เก็บเลยนะครับสวยงามจริงเลยครับรถสภาพแบบนี้ครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โอเคครับอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวไปทดลองดูไปชมคลิปทดลองขับกันต่อเนื่องเลยนะครับผมเชิญชมครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับน่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่คลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับกุญแจนะครับกุญแจรีโมทแท้นะครับผมนี่ครับจากศูนย์เลยนะครับผม นี่ฮะ เปิดรถเลยนะครับ อ่าเปิดรถแล้วครับนี่ฮะมีมันจะมีสีตามคิ้วดำลอกนิดนิดหน่อยหน่อยครับ นี่ครับถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมมีแค่นี้เลยนะฮะตำหนินี่ชี้ให้ดูกันชัดๆครับ เปิดประตูเลยนะครับ เอาละฮะ เสียบกุญแจครับ เปิดไฟ on นี่ครับไฟ on ไฟ checking นะครับ นี่ครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับชึ่งเดียวติดเลยครับผมนี่ครับ เมื่อสตาร์ทแล้วนะครับไม่มีไฟอะไรแปลกปลอมโชว์เลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูเลยนะครับ นี่ฮะเครื่องเดินนิ่งมากๆเลยฮะห้องโดยสารดีมากๆครับ เดินนิ่งเดินเบานิ่งเลยนะครับ นี่ครับน้ำมันมันแดงเร็วหน่อยนะฮะ รุ่นนี้นะครับ มาดูเลยฮะเปิดแอร์ครับนี่ผมจะใช้แอร์แบบ auto นะครับ นี่ครับหมุนมาตำแหน่งนี้ครับผมนี่ครับ ปุ่ม auto นี่จะทำงานตามอุณหภูมิที่เราตั้งนะครับ มันจะควบคุมแรงลมเองนะครับถ้า auto นะฮะหรือถ้าเกิดอยากจะ ปรับแรงลมเองตามได้ให้ตามใจให้แค่หมุนเลย auto มาครับ มันก็เริ่มจากเบาไปแรงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ อ่าแล้วแต่เลยครับเลือกใช้งานได้ตามสะดวกเลยนะครับผม อืมเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงตรงนี้ครับ เปิดฟังวิทยุได้เลยครับ หาคา จี เจ็ด มาเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับตัวละแค่ สองสามร้อย ครับฟังบลูทูธได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องเสียงให้เสียเงินเสียทองนะฮะหรือใครอยากเปลี่ยนเป็นจอใหญ่ก็ มีฮะ มีจอใหญ่มีจอ Android มีเครื่องเสียงนะฮะ มีอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่า support รถรุ่นนี้อยู่เต็มตลาดไปหมดนะครับเลือกได้เลยนะครับผม นะฮะ ดูเลยนะครับผม ปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมเบาเสียงก่อนครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบเลยนะฮะเดี๋ยวจะเข้าเกียร์ครับนี่ผลักเกียร์มาด้านนี้ครับเราโยกลงครับปรับเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ อืมนี่ครับเกียร์ถอยหลังนี่จับนุ่มนวลเลยนะครับผม ไม่กระตุกไม่กระชากนะครับ อ่าเกียร์ถอยหลังนะฮะ ถอยแล้วครับ เนี่ยฮะถอยหลงถอยหลังนะฮะปกติครับ เนี่ยต่อมาเกียร์ N ครับผม ต่อมาเกียร์ D ครับ นี่นุ่มนวลมากครับไม่รู้สึกเลยนะครับผมไม่มีกระตุกกระโดด ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เกียร์ดีมากๆครับ ส่งกำลังได้ดีมากครับผม ออกตัวนี่บอกเลยครับไม่ต้องห่วงนะครับบางคันอืดนี่มีปัญหาเรื่องวาล์วนะครับใช้งานมาหนักเอ่ยอะไรเอ่ยครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับใช้น้ำมันล้วนๆครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องวาล์วเลยนะครับผม เครื่องยนต์พุ่งดีอัตราเร่งดีนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองฮะทดสอบการขับขี่ทดสอบช่วงล่างก่อนนะฮะ เดี๋ยวซ้ายสุดก่อนนะครับผมหมุนเป็นวงกลมเลยครับซ้ายสุดๆครับ เงียบสนิทเลยนะครับไม่มีเสียงเผาคงเผาขับแดงสิ้นครับ ไม่อีทแอดก็แก๊กไม่มีเลยนะครับ ขวาสุดครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ ช่วงล่างแน่นตึบแน่นปึกๆเลยนะครับมาผมไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งสิ้นนะครับ รถมาดูแลมาอย่างดีจริงๆครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนี่ firm firm สุดๆครับสีก็ไม่ได้เก็บนะครับคันนี้ครับ รถบ้านเดิมๆใสๆเลยนะฮะดูแลมาดีมากๆครับผม ช่วงลงช่วงล่างนะฮะเงียบสนิทครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับถนนใหญ่กันต่อเลยนะครับเดี๋ยวไปเติมน้ำมันด้วยครับ อี แปดห้า ห้าร้อย จ้า จ้า น้ำมัน อี แปดห้า ครับวันนี้ ราคาลิตรละ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ แก๊สโซฮอล์ เก้าห้า สี่สิบห้าจุดหนึ่งหก ต่างกัน เจ็ด บาทกว่าๆเลยนะครับ แปด บาทเกือบเกือบแปดบาทครับนะครับ นี่ครับ ถูกกว่ากันประหยัดกว่ากันเยอะเลยนะครับผม อ่า มาเปิดกุญแจสตาร์ทกันนะครับ เติม อี แปดห้า ไปห้าร้อยบาทครับดูฮะเข็มน้ำมันขึ้นมาครับ ระดับนี้ครับก็เกือบเกือบครึ่งถังนะฮะ สตาร์ทติดง่ายเหมือนเดิมครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับผม เอาละฮะเดี๋ยวไปทดลองขับกันเลยครับ เอาละครับเติมน้ำมันเรียบร้อยครับออกมาถนนใหญ่หาถนนโล่งๆแล้วนะฮะมาทดสอบการขับขี่กันครับผม เข้าเกียร์เลยนะครับ อ่า ไปเลยครับออกตัว เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง อ๋อพุ่งดีมากเลยครับ พุ่งมากๆครับ เกียร์สามครับนี่ผมขับแบบกดนะครับ เร่งรอบเลยครับให้รู้ถึงอัตราเร่งครับผม เกียร์สี่ครับดูครับอัตราเร่งครับ โอ้โห crv ที่ออกตัวแบบนี้ หายากนะครับบางคันเนี่ยกว่าจะไต่ถึงร้อยเนี่ยครับ อืดนะครับผม ส่วนคันนี้เครื่องมัน firm มันฟิตครับ เครื่องดีมากครับอัตราเร่งเยี่ยมมากครับ พุ่งปี๊ดเลยครับผมเกียร์เปลี่ยนนุ่มทุกเกียร์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ นุ่มนวลไหลลื่นฮะ smooth หมดทุกเกียร์นะครับผม นะครับ เร่งดีมากนะครับ และบวกกับน้ำมัน อี แปดห้า เข้าไปครับออกเทนหนึ่งร้อยห้าครับ การเผาไหม้หมดจดครับผม อัตราให้กำลังให้ power ที่ดีครับผม นะฮะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นะฮะจากการทดลองนะครับจากสถิตินะครับ อัตราเร่งดีขึ้นครับ ในขณะที่สบายกระเป๋ามากขึ้นครับประหยัดกว่าเดิมครับ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับน้ำมัน อี แปดห้า ครับ ไม่สร้างมลพิษนะครับ เมื่อเทียบกับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี สิบ อี ยี่สิบ ต่างๆแล้วครับ นี่ ขับดีมากๆครับ รถคันนี้ ด้วยสภาพที่เจ้าของดูแลมาเนี่ยครับช่วงล่างแน่นปึกนะครับ ขับดีนะครับเครื่องเกียร์อะไรไม่ต้องห่วงครับแอร์เย็นเฉียบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม Overdrive นะครับ นี่ครับไฟสีส้มๆติดนะครับ Overdrive โอ ดี Off นะครับ นี่เกียร์สี่จะทดลงมาเหลือเกียร์สามนะครับเมื่อกดปุ่ม โอ ดี ครับ Overdrive ครับผมกดอีกทีนึงครับ นี่ไฟดับปุ๊บ ก็จะขึ้นมาเป็นเกียร์สี่ครับนี่เวลาเร่งแซงครับใช้ Overdrive ก็ได้ครับ ทำงานสมบูรณ์ปกติครับผม นี่ครับ รถ เอส ยู วี ครับรถ S รถ crv ที่ยอดนิยมจริงๆเลยนะครับผม ออกห้างมาล้านกว่าๆครับมาให้ท่านได้เป็นเจ้าของในราคาแสนกว่าครับในสภาพแบบนี้ครับคัดสภาพมาเพื่อทุกท่านเลยนะครับ สำหรับแฟนๆในอุดรรถบ้านครับท่านใดที่ติดตามจะรู้อยู่แล้วครับรถรุ่นนี้เนี่ยเราขายไปจำนวนเยอะมากๆนะฮะเป็น signature ของเราเลยนะครับผม เมื่อก่อนรถจะหาง่ายหาสภาพดีๆได้ง่ายกว่านี้ครับ เมื่อประมาณ สามถึงห้า ปีก่อนนะฮะ ปีสองปีหลังนี่รถสภาพดีๆหาได้ยากขึ้นครับผมก็ตั้งใจจะคัดเอามาฝากทุกท่านนะฮะ หารถสวยๆมานะครับ เอามาให้ท่านได้ใช้งานกันแบบคุ้มค่าคุ้มราคานะครับรถอเนกประสงค์แบบนี้ครับในราคาแสนกว่าครับผม เดี๋ยวจะดูจังหวะนิดนึงฮะจะกด kick down ให้ทุกท่านได้ชมกันครับผม จังหวะการคลิกดง kick down ครับ เอาละฮะมีช่วงสั้นๆผมกดให้ดูครับ kick down ครับ นี่ครับ ปูดเลยครับหลังติดเบาะนะครับ kick down นี่มาปกติครับผม กดคันเร่งจมนะฮะ เกียร์ก็จะทดลงไปครับ ประมาณสองเกียร์ครับผมเมื่อกดจมเลยนะครับเหลือเกียร์สองครับเมื่อเราแซงแล้วเริ่มถอนคันเร่งก็จะ ขึ้นมาเป็นสามเป็นสี่เหมือนเดิมครับ คลิกดง kick down ใช้งานได้หมดครับ ขับขี่เยี่ยมมากๆครับใครขับแล้วติดใจฮะขับไม่ดีรับคืนเลยฮะคันนี้ฮะบอกเลยครับ สุดยอดมากเลยนะครับ สภาพดีฮะ เอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับผม ท่านใดสนใจครับไม่ต้องลังเลครับหยิบโทรศัพท์มาพูดมาคุยกันครับจะให้จัดส่งหรือจะมารับเองที่อุดรธานีครับ พูดคุยสอบถามกันได้ครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสี่พัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม